สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะ ก็วันนี้จะมารีวิวครีม ก็มีคนทักเตอร์มาหลายคนว่าไปทำอะไรมาทำไมช่วงนี้หน้าขาวขึ้น เตอร์ก็เลยจะมาตอบให้นะ นี่ตอนนี้เตอร์ใช้อยู่สองตัวนี้ อันนี้คือครีมทามุกส้ม เอาไว้ทาตอนเช้า ทาหน้าขาวเหมือนกัน แต่มันต้องใช้คู่กับตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นครีมสาหร่ายแอปเปิลทาหน้าขาวเหมือนกันแต่คือสาหร่ายแอปเปิลจะเอาไว้ทาตอนกลางคืน มุกส้มจะเอาไว้ทาตอนเช้า นี่เต้จะมาทาให้ดู อันนี้มันก็ตอนคืนแล้วเต้ก็เลยจะทาสาหร่ายแอปเปิลนะ เพราะอันนี้ไว้ทาตอนกลางคืน เราก็เปิด อืม ข้างในเนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ สีเขียวๆ อันนี้มันก็ดูทุเรศหน่อยนะ เพราะเตอร์ก็ใช้ไปแล้วด้วย ดู ข้างในจะเป็นสีเขียว กลิ่นหอมมาก เราก็ไม่ต้องทาเยอะมาก เราก็แค่แต้ม แล้วก็แปะ อืม ให้ทั่วหน้า อืม พอเราที่หน้าเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็แปะที่คอด้วยนะ เพราะว่างั้นเดี๋ยวมันจะขาวแต่หน้ามันจะทำให้หน้าเราลอย ก็แค่นี้ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ทาทั่วๆหน้าเกลี่ย ที่คอด้วย แค่นี้ แล้วเราก็นอนได้ วันนี้มาจุก นี่ นี่ ตอนนี้เต้ก็มาบอกแล้วนะ เต้ใช้อยู่สองตัวนี้ สาหร่ายแอปเปิ้ล ทาตอนดึก แล้วก็มุกส้ม ทาตอนเช้า เต้มาบอกวิธีหน้าขาวแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะหาว่าเต้มีสูตรอะไรดีๆ แล้วไม่ยอมบอก เตอร์ก็ไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้เตอร์มาบอกแล้ว ใช้สองตัวนี้ หน้าขาว ถ้าสนใจสั่งเตอร์ได้นะ สั่งใน Facebook หรือในโซเชียลก็ได้ ในไลน์ก็ได้ เดี๋ยวเตอร์จะไปโพสต์ไลน์เตอร์ในเฟซนะ สั่งซื้อได้ สั่งกับเตอร์ได้ เดี๋ยวส่งให้ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในเฟซ